สบายดีพี่น้อง เบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อน มาพบกับช่องสาวปิ่นพาลุยคือเก่าพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งหลายมื้อเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ไปหาเห็ดหาหน่อไม้ให้พี่น้องเบิ่งเลย มื้อนี้ก็ว่างพี่น้องเอ้ย ว่าสิมาหาเห็ดไค ได้ยินว่าเห็ดไคออกว่าซั่น สิมาเลาะหาเนาะพี่น้องเนาะ ไปลุ้นไปชมกันเลยพี่น้อง มาเลาะหาหน้าแม่ไอ้หลังเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นว่าเห็ดไคออก เพิ่นโทรบอก มาก็เจออีก เจอได้พี่น้อง เจอเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อู้ย จะมาดอกงามแท้ จุบุอยู่ มันกำลังออกว่าซั่นพี่น้อง นี่เด้ นี่เนี่ย นี่ จุบุจุบิอยู่เนาะ งามอีหลี เอาเก็บเลยแม่ไอ้หลัง มันนี่จะเป็นไปตากล้องมันนี่ ใช่ไหมพี่น้อง เบิ่งดู ดอกงามแท้เบิ่งนะพี่น้องเอ้ย
เอา ถ้าแม่นปลานี่กะปาไว้สัก
ปาไว้ ปกไว้เนาะ มัน คนเขาเจ้าก็มาหาหลายอยู่พี่น้องเอ้ย ปกไว้ ถ้าแม่นปาไว้อันมื้ออื่นนี่นะ สิพอดีงาม แต่ว่าปาบ่ได้ส่ำนี้พี่น้อง
เห็นแล้วปาบ่ได้
ปาบ่ได้ คือแบบว่าปานี่หาย เลาะไปอีกพี่น้องเอ้ย เดิ่นนาเพิ่นพี่น้อง กว้างกว้าง เบิ่งในหนองเพิ่นน่ะพี่น้อง จังหวะปลา
ฝนบ่ตกเลย สงสัยเห็ดน่ะมันสิแห้งเด้
นี่เด้แม่ไอ้หลังนี่เด้ ว้าย สปินเห็นแล้วพี่น้อง โอ้ย <laughs> โอ้ งามอีหลีพี่น้องเอ้ย อยู่บุอยู่ อ่ะ เก็บเลยแม่ไอ้หลัง ปาดเนาะ
เห็ดน่ะบ่ได้
ออกเป็น
แป้ อันอยู่บ้านได้เห็ดนะ แบบว่าอันคน
คนหลาย
เจ้าเลาะอัน
แม่ มันบ่พอได้เป็นกุบเป็นบานเลยบ่
บ่ บางมื้อก็มีสาวคนมาเลาะในกับบ้าน
เห็ดไข่นะพี่น้อง มันบ่แม่นหัวโพนมันก็ออกได้อพี่น้อง
มันเป็นเรื่องเห็ดไข่เด้
แม่น เห็ดหยังอันนี้ แม่นอยู่เห็ด บ่แม่น เอาเห็ดอีหลีใด เห็ดหยังอันนี้นะ เฮาเราไปเขี่ยเบิ่งนี่นะพี่น้อง จักเห็ดหยังนี่นะนี่ บ่
บ่แม่นเห็ดกิน เห็ดเบื่อ
โอ้ นึกว่าอันหยังก็ นึกว่าหมากตุ้มกา ไปง่ายเบิ่งเพิ่นว่า เอ้า เห็ด ตามแม่ไอ้หลังไปเลยพี่น้อง เพื่อนเพิ่นก็อยู่ติดป่าเห็ดไข่เลย บ่ได้ยากเด้อพี่น้องเอ้ย ย่างจะหลอดลงมานี่ เดิ่นกว้างกว้างเป็นตาอยู่คือหยังนี่พี่น้องเอ้ย เหมาะกับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะ เดิ่นมันกว้าง อันนี้ก็คอกงัวเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นสิพาไปหม่องเพิ่นเคยเอาเพิ่นว่า ย่างมานี่เพิ่นเจอเห็ดข่าพี่น้อง เห็ดข่ามันสีหึ่นๆ คือข่าแหละพี่น้อง
คล้ายๆ เห็ดไข่นี่
แม่น นึ่งกินแซ่บแซ่บ ย่างมานี่ก็มาเจอเห็ดหน้าแหล่พี่น้องเอ้ย มันก็อยากเหี่ยวเนาะ มันบ่มีแดด มันบ่มีแดดซั่น มันบ่มีฝน <laughs> มันเลยอยากเหี่ยว
แต่ว่าอัน คันเห็ดบ่มีฝนมันสิงามกว่ากัน
แต่ว่ามันอยาก คันว่าแห้งเกินก็มันก็อยากเหี่ยวเนาะ เจออีกแล้วพี่น้อง เห็ดไข่ ใหญ่เติบได้ นี่เด้พี่น้องนี่
นี่เด้ นี่คือเห็นแวบๆ นี่
บ่ แวบๆ บ่ เออ เห็นอยู่ เห็นอยู่ โอ้ย งามเด้พี่น้องเอ้ย เห็ดไข่จุบุจุบุ
ดอกน้อย
อ่ะ มีดอกน้อย มันใหญ่มาเขี่ย บ่เอาก็อย่าเนาะ ดอกน้อยมันเนาะ
ดอกน้อยมันบ่
เด้นะ ปกไว้บัดนี้ มื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ
กินไปเรื่อยๆ สิได้ไปเรื่อยๆ
งามเด้อพี่น้อง นั่นน่ะ จุบุอยู่ เด้ๆ ดอกหนึ่งให้อยู่ไหนพุ้น แม่ล่ะ สองดอก เด้นะ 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 สองดอกอยู่ในพุ้นพี่น้องเอ้ย
ถังนี้ที่มันมี แต่เก่านะออกดอกใหญ่ๆ ในอันนี้นะ
มันบ่ทันได้ใหญ่ติ อันนี้เขาเจ้าอะ
อันนี้จักมันเป็นหยัง งวดนี่นะเห็ด
ดอกงามแท้พี่น้องเอ้ย พอดีจี่เนาะ จี่ตำแจ่ว ย่างมานี่เพิ่นไปเจอเห็ดหน้าแหล่อีกแล้วพี่น้อง
ดีงาม
ดอนนาเพิ่นนี่เห็ดสมปีก็ออกพี่น้องเอ้ย เป็นตาอยู่แต่อันนั้นแท้ ยามเห็ดกะทันหมู่อยู่ดอก ตื่นแต่เช้า ฮอดมาเยี่ยงเอาเพิ่นเลยเนาะ
โอ้ย คู่มื้อก็เยี่ยงอยู่ได้
อันนี้บ่มีไผเห็นพี่น้องเอ้ย จนบาน หากดอกบ่อยากงามเนาะ แม่นบ่ขาวๆ ทางในน่ะ
แม่น
มันหากดอกบ่ใหญ่บ่ เห็ดหน้าแหล่ ไปนึ่งกินเนี่ยแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย แจ่วปลาแดกใส่หมากนาวเนาะ เห็ดหน้าแหล่จะแม่นว่าดอกงามพี่น้องเอ้ย จะแม่นงามพี่น้องเอ้ย นี่นะ อันนี้ผัดบานเนาะ อันนี้นะ บานจนเซ มานทั้งเห็ดไข่เห็ดหน้าแหล่เนาะพี่น้อง จะแม่นว่าดอกงามเห็ดหน้าแหล่ก็ได้ ออกเป็นหมู่นะเห็ดหน้าแหล่ก็ได้
เด่นดอกนี่จ้ะ
ใช่ นั่น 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 แม่ไอ้หลัง อยู่นี่ อยู่นี่ เก็บเอา เก็บเอา โอ้ย สองบ่นะ ใส่ดอกหนึ่ง เอาละ
เอาละ
อันนี้เห็ดดินนะพี่น้องเนาะ มานทั้งเห็ดดิน มานทั้งเห็ดหน้าแหล่ เห็ดไข่นะ ในขาเจ้านะ แม่นบ่ แม่น โอ้ย งามเด้
เห็ดอันนี้นะแกงแซ่บเด้
แม่น มันหอม กลิ่นมันคล้ายๆเห็ดไข่ แต่ดอกมันสิอ่อนกว่าเนาะ ห้าดอกนะเห็นงามเพ้ออยู่
โอ้ กำลังบานเข่ง
พอดีเนาะ
พอออกเลย
นี่นะ มึงเนี่ยพี่น้อง หาแป๊บเดียวได้นี่
เห็ดงาม
เห็ดหน้าแหล่ เห็ดหน้าแหล่นี่คล้ายๆเห็ดก่อพี่น้องเอ้ย รสชาติก็ได้ เห็ดอันนี้ค่ะ จะยังกินมัน อันนี้เห็ดขาวเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดหน้าแหล่ออกปนกันเนาะพี่น้องเห็ดหน้าแหล่ เห็ดข่า เห็ดไข่
เห็ดก่อ
พี่น้อง บ่มีไผเห็นเนาะ จนบาน เห็ดไข่ ทางนี้นะจูมเนาะพี่น้องเนาะ ดอกงามเลยพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่พี่น้องเอ้ย พี่น้อง เห็ดไข่จะมางามแท้นี่ โอ้ย ดอกงามแท้เด้ จุบุอยู่ ออกอยู่กลางเทิงโพนเลยพี่น้อง โพนบักสูงๆนะ ออกดอกเดียวเนาะ เห็ดข่าจะมาดอกงามแท้พี่น้อง นั่นแหละ เอ้า มันคือออกในนี่ อันนี้นะ มาเบิ่งดู <laughs> ก็ได้ว่าสองดอกซั่นดอก
เห็ดข่า เห็ดนั่นแหละได้เนาะ
เห็ด แม่นมาทั้งข้างอันนี้พี่น้องเอ้ย ออกเชื่อออกงามแท้นี่ ออกเป็นหยุ่มเลย
แกงพอดีแซ่บได้สำเนียง
แม่น ไม่บ่ต้องผ่าเนาะ ดอกละคำละคำเลยพี่น้องเอ้ย ไหว
อ๋อ เห็ดตีนต่ำ บ่แม่นเห็ดนั่นแหละ
เห็ดตีนต่ำ
เห็ดตีนต่ำ
บ่แม่นเห็ดไข่ บ่แม่นเห็ดนั่นแหละเนาะ
ออกเป็นจุ่มหั่นเด้ นี่กำลังเป็น
โอ้ย พี่น้องเอ้ย จะมาดอกงามแท้นี่ ดอกใหญ่แท้ เป็นหมู่เลยได้พี่น้องทางนั้น แม่ไอ้หลังเก็บเอา งามเนาะยาย อุ้ย ดอกนี้แฮงงาม <laughs> น่าจะอยากเต็มกะต่าน้อยเฮาแหละพี่น้อง
เห็ดธรรมชาติ
เห็ดรวม
เห็ดรวม
เห็ดสมปี ดอกงามแท้นะ
พี่น้อง
งามเนาะ พอดีแกงแซ่บ เจอเห็ดตาบพี่น้อง เห็ดปวกตาบ โอ้ย แมงยังกินมาเลย เห็ดไข่ กำลังออกเนาะ
ฝนมันตกห้ามเพิ่นก็แข็งกระแตกอยู่แท้ ล้างง่ายๆ ได้
อันนี้ว่าแม่นจ้ะนี่นะ โอ้ย แม่นอีหลี <laughs> ไม่ต้องเพิ่งขึ้น อันนี้ก็สิแม่นนี่นะนี่ กำลังออกเนาะ
กำลังออก
จอไปแจ น่ะ ดอกน้อยมันกำลังออกพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนี้เราไปตองเพิ่งมันจะดอกหอยนี่ มันจะบ่มีดอกเบาะเนี่ย มันจะเขียว เขียวนี่ อันมื้อหนึ่งค่ะ คันบ่ไปก็คือสิได้เด้ มันต้องเล่นหรอก
เห็ดน่ะแหละออกหลายขนาดพี่น้องเอ้ย นี่เนี่ยพี่น้อง พี่น้อง โอ้ย อยู่ในพวก
ใส่ก็ได้สิเขียว เห็นบ่
ดอกงามเด้ เคียงดูยาย น่ะมันกำลังออกนี่นะ อุ้ย
พากันน้อยๆ
กระจี้กระจ้อนี่นะ นี่ นี่ นี่นะพี่น้องเอ้ย อุ้ย
โอ้ย อยากให้ฝนแจ๊ดๆ มาดิ
ฝนมาห้อยนี่คือสิคักเนาะ
ฝนมาห้อย
ฝนมาห้อยนี่ซ้ำสิงามเห็ดนะ นี่นะพี่น้องเอ้ย เนี่ย นี่ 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 ว้าว พี่น้องเอ้ย เห็ดไข่ออกแคมทางเลย นี่พี่น้อง อุ้ย ดอกงามเด้ ทางนี้จูมเนาะพี่น้อง ทางนี้
จูมผู้มาก่อนก็ให้กูเมือออกนี่ กูว่าจะดอกสองดอก โอ้ย เขาอีบุตรน่ะจะเข้าไปเอาในที่ใด
ชื่อเพิ่นก็ไปหาเห็ดคือกัน ป๊าด ได้จนเขิงกะคู่ พุ้นน่ะเด้เบิ่งฮะ
ผู้นี้ยังได้เต็มกระตา
<laughs> ถ่วงกันเนาะ
ถ่วงกัน
โธ่ จะแม่นว่างาม
น้องนี่
เห็ดไข่บ่นี่นะ
บ่ เห็ดดิน
เออ เห็ดดินของมันดอกใหญ่หั่นเด้
งามเด้ ถ่วงกันเอง
แล้วและดำไฮ่ดำนาน่ะ
มันไปหาเลาะเห็ด
เจ้าหั่นได้
บ่เฮ็ดนาซ้ำ
เฮ็ดหว่านเอา
เออ เฮ็ดนาหว่าน มันงามอยู่
บ่หว่านเฮ็ดได้
เจอคนไปหาเห็ดก็หลายอยู่พี่น้อง เขาเจ้าก็ได้พอแกงเนาะ แม่น ได้พอแกง เห็ดธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ เต่าเมือแล้วบาดนี้เฮาก็ได้ น่ะแหละ มันก็เฒ่าเลยเนาะ อ่ะ ล้มแล้ว
เสียจนล้ม
มีเฒ่านำก็มี เห็ดออกบ่พร้อมกันเนาะ
เด่น
อ้าว ยังงามอยู่ตัวนี้
ดอกน้อย
ดอกน้อยเนาะ ดอกบ่ใหญ่ อันนี้เห็ดข่าเลยพี่น้อง
ทางบ่อนเห็ดไข่ออก มึงหามาแล้วเช้านี่วัน
ว้า พี่น้อง จะมาออกคักออกแน่แท้ชุมเจ้า ป๊าดที่โท โอ้โห ถ้าแม่นมันสีบานๆ นี่ ป๊าด
มา มาให้ป้าจับเอา ป้าเก็บนะ
ป๊าด พี่น้องเอ้ย มากระดอกกระเดี่ยแท้อันนี้ มาเก็บได้ไหมป้า
คันแม่นเห็ดนั่นน่ะเนาะ
เก็บบาด
เก็บ เก็บเอา อ่ะ
เอามาให้ป้าจ้ะ
อ่ะ เก็บเอาป้า เอ้ย เพิ่นบ่ได้หลายเลยให้เพิ่นเนาะ ดอกน้อยมันปกไว้ป้า
บ่ฟ้าวเอาเด้อ ดอก
แม่นๆ ปกไว้ ใบตองปกไว้ อ่ะ ทางนี้ก็มี
มื้ออื่นอีจัง
เพิ่นได้บ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมานำหลังเฮา
มานำหลังพี่น้องเอ้ย
มานำหลังเพิ่นก็เลยอันได้บ่หลาย ก็เลยให้เพิ่น พี่น้อง เห็ดไข่อะนะ จะมาดอกใหญ่ แต่ออกเป็นคู่เลยเนาะ
เป็นคู่
ป๊าดที่โท อื้อหือ
บานแล้ว
บานแล้วแต่ยังแข็งอยู่ ยังงามอยู่ ป๊าดโท เบิ่งดูข้างนะ มีบ่ดอกจูม ป๊าด คันแม่นเมื่อวานนี่พอดีเนาะ สองดอกบักใหญ่ สองดอกก็พอป่นพี่น้องเอ้ย จนเต็มตาเนาะ ทั้งเห็ดไข่เห็ดหน้าแหล่ ว้า หมานขนาดเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดหน้าแหล่ก็ได้ เห็ดไข่ก็ได้ เห็ดข่าก็ได้ เห็ดไข่ได้น่ะ ดอกใหญ่อีหลีว่า จี่เนาะ จี่ตำแจ่วพี่น้องเอ้ย เห็ดแดงก็ได้ มื้อนี้ได้เห็ดรวมเด้อพี่น้อง เห็ดไข่ตรงนี้น่ะ ดอกจุบุจุบุ เห็ดไข่ตัวนี้
นั่นแหละ
นั่นแหละบ่ <laughs> ผู้หนึ่งว่าเห็ดไข่ ผู้หนึ่งเห็ดหน้าแหล่ ดอกงามพอดีแกง มาเบิ่งดูปะ
นี่
นั่นก็พออ้ออยู่เด้ ได้พออ้ออยู่เด้ มีแต่ดอกงามๆของเรา ดอกจูม
หนึ่งอันนี้นะ
แม่น หนึ่งจ้ำแจ่วหมากนาว ปลาแดกหวด
พี่น้องสิว่าจ้ำแจ่วหมากนาว แจ่วหมากพริกนี่แหละ
ผู้เดินมันกว้างๆพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้อง บัดนี้พ้อกันคลิปใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวปิ่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สบายดี